สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงออกกำลังกายหัวใจแบบมันยากนะบางที โรคนี้นี่ออกกำลังกายหนักๆไม่ได้นะอ่า เราก็จะเน้น ใช้ท่านี้นะครับดูนะครับท่านี้ ก็จะออกกำลังกายกล้ามเนื้อหัวใจทำให้หลอดเลือดหัวใจไม่ตีบนะครับหลอดเลือดสมองไม่ตีบดูนะครับทำท่านี้นะครับ ยกหัวไหล่ขึ้นครับ ไปข้างหลัง นะครับ หัวไหล่เขียนเป็นวงกลมครับเอาหัวไหล่เขียนวงกลมนับหนึ่ง นะครับไปข้างหลังให้สุดครับห่อพุง นะครับ แล้วมาข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้ามันร้อนเลยครับ ร้อนตรงนี้เลยใช่ไหมครับหลอดเลือดดำเนี่ยไหลเวียนกลับไปที่หัวใจอย่างรวดเร็ว
นี่คือทำเก้าครั้งต่อต่อเซตเหรอคะอาจารย์
นะครับ ใช่ใช่ทำสามเซตนะครับอันนี้คือเป็นท่าเบื้องต้นท่าที่หนึ่งของท่านี้นะครับพอท่าที่สองพอเก่งขึ้นแล้วเนี่ยเราก็ยกหัวไหล่ทีละข้างครับเอาหัวไหล่ข้างขวาขึ้นข้างซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายลงแล้วก็เริ่มนะฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ค่ะ อืมมันกึกเลยนะคะ รู้สึกไหมคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้โห
เป็นไงครับ ร้อนวุบวาบหมดเลย
มาได้ตรงนี้เลยนะคะ
วุบวาบหมดเลยนะครับอ่ะท่าต่อไปครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องน้ำเหลือง
อ่ะค่ะ
นะครับ คนที่น้ำเหลืองไม่ค่อยไหลเวียนก็จะทำให้เต้านมเป็นพังผืด
อืม
เป็นเนื้องอกนะครับแล้วก็ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราไม่ค่อยออกกำลังกายเนี่ย น้ำเหลืองก็จะไม่ไหลเวียนโอกาสที่จะเป็น ก้อนเป็นพังผืดจะมีเยอะลองดูนะครับ ขวาจับซ้าย นะครับกางขาออกท่านี้กางขาออก
ต้องกางขา ค่ะ
ขวาจับซ้ายนะครับ ดึง ไปสี่สิบห้าองศา นะครับ
ต้องเอี้ยวตัวด้วยไหมคะอาจารย์
แล้วก็ ไม่ให้ต้องบิดเลยฮะแล้วก็
บิดเลยนะคะ
ดึงหน้ากลับฮะเอาหน้ากลับ ฮะนับสิบห้าครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมือต้องสี่สิบห้าองศาครับ
หน้ากลับ
อ่า
แล้วหน้ากลับไปอีกด้านหนึ่งนะคะ
หน้ากลับมาตรงฮะหน้ากลับมาตรงครับ
หน้ากลับไปด้านตรง
อ่า สิบห้าวิแล้วก็คลายออกเปลี่ยนข้างครับ จับตรงนี้ครับ มาข้างนี้ครับ ดึงให้ครบสี่สิบห้าองศาก่อนดึงนี้ก่อน ดึงให้สุดก่อนอ่าแล้วก็หันหน้ากลับ
เอี้ยวตัวนะคะ
อ่า อ่า
แล้วก็เอี้ยวตัวไปด้วยนะคะ
ฮะ โอเคนะ โอเคอย่างนี้ทำนี้สามชุดครับท่าต่อไปครับ สำหรับคุณผู้ชายและ คุณผู้หญิงด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่าคิดว่ามันเหมาะสำหรับผู้หญิงอย่างเดียว อันนี้ก็จะทำให้หน้าอกไม่หย่อนคล้อย
อ่าสำหรับผู้หญิงที่พอแบบอายุเยอะขึ้นใช่ไหมคะหน้าอกหย่อนคล้อย
นะครับ ใช่ แล้วข้อสำคัญก็คือเหมาะสำหรับคนที่มีบุตร นะครับจะได้
น้ำนมก็จะได้ออกมาสะดวกไม่ใช่ว่าท่อน้ำนมตันอย่างนี้นะคะค่ะ
อ่า ครับ ครับ ใช่ใช่เรามาดูกันนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่หลังค่อมครับถ่ายรูปไว้เลยครับเวลาทำเสร็จแล้วหลังจะตรงนะครับดูนะครับยกมือขึ้นครับ มือเนี่ย ตึงๆนะฮะอย่างงอข้อศอกนะอย่างข้อศอกผ่านหน้าครับ ไปข้างหลังครับ อีกข้างหนึ่งครับ เป็นรูปตัว วี ครับ เงยหน้าครับ แล้วก็หมุนเนินหน้าอกครับมือนี้เป็นวงกลมเล็กๆครับ
อืม
เห็นไหมครับมันจะมันจะหมุนเนินหน้าอกเห็นไหมครับ
อาค่ะ
เห็นไหมครับทำสองข้างครับเก้าครั้งครับ เก้าครั้ง
วงเล็กๆนะคะวงเล็กๆ
นะฮะวงเล็กๆลุกเงยหน้าขึ้นครับ พอครบเก้าครั้งปุ๊บบิดไปข้างหลังครับ บิดไปข้างหลังครับ
อืม
บิดไปฮะให้หลังมือบิดไม่สุดเลยครับ
บิดให้ตึงเลยใช่ไหม
บิดให้ฮะ ครับเสร็จแล้วก็เอามือกลับมาครับ ก้มศีรษะลงครับมือซ่าๆเห็นไหมครับ
โอ้
มือจะวูบวูบ
สุดยอดมากเลยค่ะอาจารย์
หลังนี่ดวงลองดูฮะหายใจดีขึ้นไหมคนที่หายใจสั้นดูเนี้ย เห็นไหม หายใจยาวขึ้นเพราะว่าบางทีเราหลังโกงแล้วหายใจไม่ดี
คุณผู้ชมลองเอากลับไปใช้ดูนะคะ เพราะว่ารู้สึกได้จริงๆ เหมือนพี่ที่อยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ รู้สึกได้เลยนะคะ แล้วก็ผ่อนคลายด้วย ได้สมาธิอีกด้วย วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณอาจารย์สุประชัยจารุสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับ